แฟนๆ ช็อกเลย คู่รักดังประกาศลดสถานะเหลือแค่เพื่อน Benzkhaokhwan ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อในระหว่างการเดินสายโปรโมทเพลงใหม่ล่าสุดของเขา โดยได้เปิดใจถึงเรื่องราวส่วนตัวเกี่ยวกับความสัมพันธ์กับเจลเลอร์กฤติมุก ที่ก่อนหน้านี้เคยเป็นคู่รักกัน ซึ่งในช่วงเวลานี้ Benzkhaokhwan ได้มีการประกาศว่าเขาและเจลเลอร์ได้ตัดสินใจลดสถานะจากคนรักมาเป็นเพียงแค่เพื่อนเท่านั้นถึงแม้จะมีการปรับสถานะความสัมพันธ์ แต่ Benzkhaokhwan ยืนยันว่าทั้งคู่ยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน และยังคงมีความสัมพันธ์ที่ดีในฐานะที่ปรึกษา ช่วยเหลือและสนับสนุนกันอยู่เสมอ ซึ่งเขามองว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดสำหรับทั้งสองฝ่ายในตอนนี้ การเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่ได้ทำให้ความเคารพและความห่วงใยในกันและกันลดน้อยลงเลย Benzkhaokhwan ยังกล่าวเพิ่มเติมว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมา เขาและเจลเลอร์ต่างก็ได้ให้ความสำคัญกับการรักษาความสัมพันธ์ในรูปแบบที่เหมาะสม โดยเฉพาะในเรื่องของการพัฒนาตัวเอง และการให้พื้นที่ส่วนตัวเพื่อเติบโตในเส้นทางของตัวเอง ทั้งสองคนยังคงเคารพซึ่งกันและกัน และยังคงให้การสนับสนุนในเรื่องส่วนตัวและอาชีพสำหรับแฟนๆที่อาจจะรู้สึกสงสัยหรือคาดหวังเกี่ยวกับสถานะความสัมพันธ์ของทั้งคู่ Benzkhaokhwan ได้ขอให้ทุกคนเข้าใจ และเคารพการตัดสินใจของทั้งสอง และมองว่าความสัมพันธ์ในรูปแบบของเพื่อนที่ดี และที่ปรึกษากันนั้น ก็มีคุณค่าและสำคัญไม่แพ้กัน ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ